เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบผมไมค์ Dislike forty เนาะวันนี้นะก็อยู่กับตัว katana นะที่ผมพยายามบิวมาเนาะตอนนี้เท่าที่บิวเหมือนจะเป็นสุดทางของสาย katana ที่ผมบิวมาแล้วแหละคนอื่นเขาทำไงนี่ผมไม่รู้นะ นะแต่สำหรับตัวนี้เนาะจะมีท่านผู้ชมจะมี mana อยู่ที่ สองพัน นะครับ มี เอ เอส พี ดี หรือความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ หมื่น นะครับมีอาวุธเจาะเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage คร่าวๆก็ดูดูต้นคลิปนั่นแหละนะฮะนะก็แล้วก็แล้วก็เลือดเนี่ยตกอยู่ประมาณ หมื่นสอง นะฮะ หมื่นสอง นะ ไว้ใช้นู่นนี่นั่นนะ แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ใช้เทพลมกดนะ ให้ไปเสี่ยงตายกันเนาะ แต่ใครอยากจะเล่นแบบตามเดิมก็โอเค ใคร skill จัดๆอยากจะเล่นลมกดเพื่อหลบ damage อันนี้ก็ตามใจนะ โอเค ใน ในส่วนของคลิปเนี่ยผมจะพยายามไปไว้ไปให้ไวที่สุดลิ้นเปี้ยเนี่ยก็แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าใครที่เล่น katana มาก็ คงจะรู้กันแล้ว แล้วผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคลิปเนี้ยนะไว้ใช้เป็นแนวทางนะในการประกอบการทำตัวของท่านผู้ชมเองนะฮะ ใครจะ ทำเป๊ะๆก็ได้ เพราะผมก็ต้องบอกกันว่ามันค่อนข้างที่จะ fix นะฮะ เพราะว่าความครบครบขนาดนี้ค่อนข้างที่จะ fix แล้วค่อนข้างที่จะใช้เงินเนาะ ก็ให้ดูประกอบเป็นแนวทางนะฮะ ส่วนใครอยากจะเพิ่มเติมเสริมเติมแต่งอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เนาะ โอเค มาพูดถึง status ก่อนเลย status ผมจะอัพในส่วนของ AGI นำ เอ ที อาร์ ตามนะฮะ เพราะว่ามันมีเกี่ยวดองกับของนะฮะ ของใช้ก็ค่อนข้างที่จะ fix นะฮะ แล้วก็ มาดูในส่วนของของสวมใส่นะฮะ ถ้าใส่ตามนี้จะได้ไปตามที่ ถ้าใส่ของตามนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยว่าทุกอย่างแทบจะครบเลยนะครับ ก็อันแรกเป็น Combat Knight นะ ใส่นะมังกรเปียวอาคีกับเฮกเตอร์นะฮะ อันที่สองเป็นม้วนคัมภีร์นะฮะ คาถาลมเนาะ ใส่มันจะมีความเร็วโจมตีเนี่ยให้ สองร้อยห้าสิบ แล้วมีอัตราคีให้อีก ห้า เมื่อใส่ดาบประกายแสงก็คือ katana นั่นเอง นะ ในส่วนของชุดนี่ ชุดสายกลางผมจะใส่เป็นหน้านี้นะฮะ ใส่เป็นหน้านี้ ก็ อันนี้ทำไม่ยากนะ อันนี้ทำไม่ยากเนาะ ทำไม่ยาก ใครที่ลงออฟเป็นก็ลงไปนะฮะ มันก็คล้ายๆกับไอ้ชุด อะไรนะ เด็ก สิบเปอร์เซ็นต์ Attack ห้า Attack สาม อะไรพวกนั้นแหละ คล้ายๆกันนะครับ แล้วส่วนของคนที่จะเล่นสายธาตุผมแนะนำให้เป็นชุด เอ่อ ชุดธาตุหน้านี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่อันเนี้ย เราใส่อันนี้แล้วเราไม่กิน buff บ้านเป็นคีนะฮะ ไม่กิน crit rate buff บ้านเนี่ย คีมันจะขาดไปประมาณ สิบสาม หน่วยนะ ประมาณนะ โดยประมาณนะ สิบสาม หน่วย แต่ถ้ากิน buff บ้านเป็นคีก็ เกินนะฮะ เกิน เกินไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะตัดเลยให้มันแรงๆเลยก็คือการทำชุดธาตุมาใส่นะ ชุดนี้ที่ลด เอ่อ ความเสียหายเหลือ ห้า เนี่ยก็จะมีอัตราความสำเร็จที่มากพอสมควรนะฮะ แต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะฮะ ก็ใส่แบบนี้ได้เพราะจะมีทั้งความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความจำเป็นมากๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มีอัตราคี ยี่สิบ ซึ่งมาแก้ตรงนั้นนะ แล้วเราก็ไม่ต้องกิน buff บ้านอีกเลยนะ ไปกินอย่างอื่นเพื่อเพิ่ม damage ให้เรา หินผมจะใส่ไว้ในส่วนของ Deluxe Fighter เพื่อเพิ่มเลือดนะโจมตีระยะใกล้ แล้วก็มี Attack นะ แล้วก็มีเจมมา ที่เพิ่มเอ่อพลังโจมตีด้วยอาวุธนะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่ม damage ให้สาย katana หรือดีไว้นะ เป็นท่าไม้ตายใหม่นั่นเองนะ มันก็จะมีอาวุธเจาะเข้าอยู่ในนั้น แล้วก็ความเสียหายคีด้วย นะ โอเค ในส่วนของหมวกนั้นผมจะใส่เป็นหน้ากากแซนแบนนะ แล้วก็ใส่หินราชาปีศาจที่มีความเร็วโจมตีอยู่ในนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับบวก Attack แล้วกอนโดซึ่งเป็นหินที่บวกความเร็วโดยเฉพาะนะฮะ ทำไมถึงไม่ใส่ต้นคริสต์มาส เพราะว่าถ้าใส่แล้วเจาะเกราะจะเกินนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ fix มาแล้วก็คือเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยนะครับ ในส่วนของแหวนจะใส่เป็นนาฬิกาย้อนเวลาพร้อมกับ Long Walk นะเพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็เทปเลอร์นะพลังโจมตีด้วยอาวุธบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นตัวเพิ่ม damage ให้ผมได้มากโขเลยนะฮะ โอเคนี่ก็คือของสวมใส่ทั้งหมดอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ status ของอวตารซึ่งผมต้องบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเติมถ้าคนที่จะเติมนะแต่สำหรับใครที่ไม่เติมเนี่ย เวลามีกิจกรรมหรืออีเวนต์มาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ตัดเย็บเทพธิดาที่เขาแจกมาในการสุ่มอวตารค่อนข้างที่จะแจกเยอะ ก็ให้ไปเอากันตรงนั้นนะครับเอามาสุ่มเนาะในส่วนที่เราต้องมีนะฮะในตัวนี้ของผมนะเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ เอส พี ดี พอดีนะฮะไอ้ส่วนสำคัญอยู่ตรงที่อาวุธเจาะเข้ากับความเร็วในการโจมตีนะฮะเพราะฉะนั้น ในอวตารผมเนี่ยจะมีอาวุธเจาะเข้าอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี หก กับ ห้า ตรงนี้เนาะซึ่งบางคนอาจจะสุ่มได้เยอะกว่าอันนี้มันก็กลางๆอ่ะนะฮะกลางๆนะบางคนอาจจะได้แปดได้เก้าได้สิบก็ว่ากันไป นะ แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปนะอาวุธเจาะเข้าให้มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะในนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วการโจมตีเนี่ยให้มี อันนี้มีห้านะฮะอันนี้มีมีแปดนะให้มี สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ เอ เอส พี ดี หนึ่งหมื่น สำหรับ fix ตัวนี้เลยนะ มาดูในส่วนของ skill นะผมจะบอกในส่วนของอัญมณีดวงดาวก่อนละกันนะอัญมณีดวงดาวก่อนละกันซึ่งที่จริงมันปรับเปลี่ยนได้นะครับอย่างที่เห็นนะ Brave Aura ไม่ต้องตกใจนะที่จริงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะฮะอัพเอาก็ได้ถ้าท่านผู้ชมไม่ซีเรียสเรื่อง mana ด้านบนนะ mana สองพันนะฮะ โอเคนี่ก็คือ buff เอ่อ Star Gem ทั้งหมดนะฮะเน้นๆ Brave Aura ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ Brave Aura ไม่ต้องไปสนใจเนาะเพิ่มพลังโจมตีเต็มแรงบูชิโด Quick Aura พวกนี้ราคาไม่แพงนะครับสามารถจัดหาหรือซื้อได้ในบอร์ดเลยนะครับ โอเคมาดูในส่วนของดาบนะผมอัพมาเอา War Cry นะครับพยายามจะไปเร็วที่สุดนะธนูผมไม่ได้อัพนะครับ เวทนะอัพมาเอา Impact นะนี่ Impact Final เนาะเพื่อเปลี่ยนไอ้นี่อันนี้ เอ็ม พี Charge อัพมาหนึ่งนะเพราะ point มันเหลือ นะครับ skill หมัดไม่มีนะ skill ป้องกันไม่มีนะ skill เอาชีวิตรอดผมอัพตรงนี้มาเพื่อเอา เอ็ม พี สามร้อยไปประกอบให้มันเป็น สองพัน พอดีนะซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสซึ่งผมเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะรีทิ้งอยู่นะอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างว่าเออมันสามารถทำได้ในกรณีของผมก็คือผมมี skill Brave Aura ที่เป็น skill ดวงดาวซึ่งราคามันสูงมากผมมองว่ามันไม่คุ้มที่จะซื้อนะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็เอาตามนี้นะครับเอาตามนี้เนาะลบอันนี้ออกนะไม่ต้องไปเอามัน mana สามร้อยไม่ต้องทำนะเอาไปใส่ Brave Aura นะ โอเค ในส่วนของ skill ต่อสู้สองอันแรกผมมีอัญมณีดวงดาวแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องอัพเต็มสิบเพื่อเอาอัตรา critical และความเสียหาย critical นะฮะอันนี้อัพเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะเพราะสองอันนี้อัพสิบอันนี้เอาอัญมณีดวงดาวเนาะ แล้วก็ สาย katana นะฮะสาย katana ก็อัพตามนี้ก็ได้นะหรือใครจะไปบิวเป็นสายตัวเองก็ดีนะดูเป็นแนวทางนะฮะเกนซิกะผมแนะนำให้เอาสิบเพราะ damage มันค่อนข้างจะรุนแรงต่อการใช้หนึ่งครั้ง damage อยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม กว่านะฮะในการใช้เนาะ เทนริวอัพสิบนะเพราะไว้สแปมนะการริวอัพมาสิบนะชาโดชาโดแลนชาโดแลสแลสเนี่ย แนะนำให้อัพหนึ่งก็พอนะเพราะว่า damage ของการอัพหนึ่งและอัพสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะอย่างมันโดนไหลฮิตเนาะ ในส่วนของการอัพสิบเนี่ยตัวนี้มันเข้าประมาณแสนห้าถึงแสนหกนะแต่พอไม่อัพหนึ่งเนี่ยมันเข้าประมาณแสนหนึ่งเป๊ะๆนะเพราะฉะนั้นเพียงพอแล้วนะเพราะเรามาทำเงื่อนไขให้มันเป็น device slash เมื่อใช้การริวแค่นั้นเอง นะสำหรับบูชิโดก็อัพมาห้านั่นแหละฮะอัพมาห้าเนาะ อัพมาห้าเพื่อเพราะว่าเรามีอัญมณีดวงดาวอยู่แล้วนะฮะทูแฮนถ้าใครไม่มีเบฟออร่าแนะนำให้อัดอัญมณีดวงดาวนะครับ แล้วก็ชุคิจิเนี่ยถ้าใครอัพสี่ก็จะได้การฟื้นฟูฟื้นฟู เอ็ม พี มากขึ้นเมื่อพุ่งเข้าไปตีนะฮะ ที่จริง skill สองอันเนี้ยอัพอันนี้หนึ่งแล้วไม่ต้องอัพอันนี้ก็ได้เพื่อประหยัดนะเพื่อประหยัดเนาะ แล้วก็อัพมาเอาไคริกินะไคริกิเองก็มีส่วนสำคัญในการเพิ่ม damage นะให้กับ ดีไว ดีไวนะเพราะว่ามันเพิ่มเจาะเกราะให้อะไรให้ซึ่งตัวเรามีเจาะเกราะอยู่แล้วก็ มองว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นเพราะเราต้องใช้มันในการฟื้นฟู เอ็ม พี นะเพราะเราไม่มี skill เดคอยนั่นเองตอนเลทเอามาอยู่แล้วนะครับ skill ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย อีกหนึ่งปัจจัยหลักๆนะที่ทำให้ตัวนี้นะสามารถเจาะเกราะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill แทงหลังของ skill นักฆ่าหรือ Assassin นะฮะ Assassin Sin อะไร Sin Stab เนี่ยนะฮะเมื่อเราโจมตีเนี่ย โดยการแทงหลังศัตรูนะต้องอยู่ข้างหลังเพื่อแทงนะแทงหลังศัตรูเราจะได้ นะฮะเอ่อเจาะเกราะมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไปประกอบกับของทั้งหมดที่ผมใส่ไปในขั้นต้นนะฮะแน่นอนว่า ถึง หนึ่งร้อย พอดีเป๊ะๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็อัพตามนี้เพราะว่า skill แทงหลังเองเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญก็มันทำ damage ได้พอพอประมาณนะฮะสำหรับลองอันตรงอันโตอะไรอย่างเงี้ย damage เข้าเต็มๆแบบไม่เกี่ยวกับโปรเลตมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เอ็ม ถึง หนึ่งจุดห้า เอ็ม เลยนะฮะ skill ที่จำเป็นต้องอัพก็คือ Sicarius นะฮะ ถ้าเกิดใครที่ ใครที่มี point เหลือก็ให้อัพ back step เต็มสิบเพราะมันจะเพิ่มพลังให้กับ skill แทงหลังด้วยนะครับอันนี้ก็อัพผ่านมานะฮะละทิ้งให้อัพมาด้วยนะเพราะเพิ่มนะ เอ่อพลังให้กับการแทงหลังนะฮะชาเอ่อ Shadow Shadow Walk เนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าใครอยากได้เหมือนต้นคลิปนะตอนที่มันหลบแล้วก็มีเส้นแดงๆขึ้นอันนั้นคือ skill Shadow Walk นะฮะ มันช่วยได้อย่างหนึ่งตอนเรามีตี้อ่ะเวลาเรากด avoid นะฮะแล้วก็บอสมันใช้ skill มาตอนเรา avoid เนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างดีนะมันจะกลายเป็นมิดนะแล้วก็บอสก็จะโดน damage อย่างที่เห็นในในต้นคลิปเลยนะดีมาก ต่อไป skill อีกอันหนึ่งก็คือเรือดุจเทพนะ มันจะเพิ่ม เอ จี ให้เรานะ เพราะฉะนั้น skill นี้เองก็มีนะผลสำคัญนะสำหรับสาย katana นะ เพราะว่ามันเพิ่มทั้ง เอ จี แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของการฟันครั้งแรก การฟันครั้งแรกก็คือพลังโจมตีด้วยอาวุธนั่นแหละฮะนะก็ตามนั้นเนาะ Flash Blast อันนี้ใครจะอัพก็แล้วแต่ไม่อัพก็ตามใจนะฮะแต่ผมอัพมานะฮะ เห็นว่ามันมันเขียนว่ามันเพิ่มนะพลังโจมตีในการฟันครั้งแรกชั่วขณะก็เลยเอามานะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการอัพ skill นะ combo combo จะเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะที่ต่างไปก็คือ skill ขว้างคุไนนะฮะ ผมเอามาประกอบกับเอ่อซังเทเพื่อประหยัดพลังงานนั่นเองตรงนี้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของซังเทเองก็มีบทบาทสำคัญนะ skill ซังเทเองก็มีบทบาทสำคัญในการทำลายเกราะของบอสเพื่อทำให้เราดีไว้ได้แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้ผมก็ใช้ในการปัดป้องต่างๆซึ่งแต่ละคนเองก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน หรือว่าใช้ในแนวทางของตัวเองก็ตามนั้นนะแต่ถ้าใครอยากใช้อันนี้ก็ตาม ตามนั้นแหละฮะ <laughs> ตามนั้นแหละ skill อื่นๆก็เหมือนเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะดีไว้เอ่อ skill combo ดีไว้ slash เนี่ยถ้าเป็นอันเก่าผมจะมี Impact นะแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ ใช้ skill ให้เร็วขึ้นก็เอา Impact ออกมันจะกิน mana เยอะกว่าประมาณสามร้อยถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามถึงสี่ร้อย mana นะ เอ็ม พี นะก็เยอะอยู่นะ นะอีกอันหนึ่งก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้เอ่อเทนริวเต็มไหลนะซึ่งทำฮิตอันโตได้ประมาณ ห้าแสนเอ็ด นะ ห้าแสนเอ็ด เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนี่ก็คือ skill และการอัพ combo นะต่างๆนะในส่วนของ combo อยากดูรายละเอียดลึกอีกหน่อยก็ดูคลิปเก่าๆเอานะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคอนเทนต์มันจะซ้ำเนาะ มาดูในส่วนของ buff บ้านนะฮะ buff บ้านที่ผมใช้จะเป็น เอช พี เอ็ม พี นะฮะฟื้นฟูโจมตีสามสิบนะฮะสามอันนี้ล้วนสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นสามอันเนี้ยผมจะเอามาไว้เสมอนะฮะ เอช พี เอ็ม พี ฟื้นฟู เอ็ม พี นะส่วนสองอันเนี่ยจะแล้วแต่เราบิวแล้วนะฮะอย่าง Attack อาวุธเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่ซีเรียสก็ปรับเป็น เอ่ออัตรา critical นะหรือ critical เพื่อเพิ่มนะ critical ให้กับเราสำหรับคนที่จะใช้เอ่อชุดสายกลางชุดเดียวนะไม่อยากไม่อยากใช้ชุดธาตุมันแพงแล้วก็ มันใช้หลายตัวอะไรอย่างงี้เนาะอีกอันหนึ่งก็ฟรีสไตล์เลยนะใครจะเอาไปเพิ่ม เอส ที อาร์ ก็ได้ไปเพิ่ม Dex ก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่เลยนะแต่แนะนำก็เป็น เอส ที อาร์ หรือ Dex ก็ได้นะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะท่านผู้ชมว่า build เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ fix แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าในมุมมองของผมเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีเนาะเพราะว่ามีทั้งเจาะร้อยมีทั้งอัตราคีร้อยมีทั้ง เอ พี ดี หมื่นมีเลือดมี mana อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะครบแล้วก็เล่นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไปลองบอสมาหลายตัวนะฮะ ยังไง ยังไงก็ช่างเถอะ ความจำเป็นหลักๆหรือว่าสิ่งที่ player สาย katana ต้องมีก็คือ skill play นะว่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นมันไม่ใช่แค่สายลมกดที่แบบว่า เราต้องเล่นให้มันหลบ damage ได้เราถึงจะโหดนะสำหรับตัวนี้เองก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่มันแค่มันแค่แบบว่าเราพลาดได้ในบางทีแล้วก็อัตลักษณ์ของ skill ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะอย่างมาดากาจิที่ผมเคยบอกไปว่ามันช่วยในการปัดป้อง damage เงี้ย แล้วก็มันไม่มีผลต่อลมกดแค่นั้นเองนะครับแต่สำหรับสายลมกดเองเนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงว่า เขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็การ การบิวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้ของได้หลายทางนะครับเพราะฉะนั้นสายลมกดเองก็ไม่น้อยหน้าสายนี้นะครับสายลมกดเองก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละแต่ที่ต้องมีก็คือ skill play เนาะแต่มันจะมีข้อจำกัดในการใช้ พวกอัตลักษณ์พิเศษของ skill อย่างมาดากาจิเนี่ยเวลาใช้เพื่อปัดป้อง damage แล้วลมกดกูหายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละฮะเนาะ โดยรวมแล้วโดนทีเดียวก็แทบจะดิ้นตายเหมือนกันน่ะแต่แค่ตัวนี้มันพลาดได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปคอยกดลมกดใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันอัตราตายมันน้อยกว่าสายลมกดแค่นั้นเองฮะ โอเคนี่ก็คือตัวนะที่ผมพยายามบิวมาแล้วก็ปวดหัวอยู่นะจะไปปรึกษากับน้องๆทีมสี่หัวม้าเขานะก็ได้บิวมาประมาณนี้นะก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็ลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันดูนะโดยบอสทั่วไปแล้วตัวนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพมากนะแต่โดยบอสที่ใช้ skill โหดใช้ skill ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะสุ่มตัว player ตัวนี้ก็ลำบากไม่แพ้กับลมกดเหมือนกันนะฮะโอเคก็เอาไปประกอบเป็นแนวทางกันดูนะโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์หรือติเตือนอะไรก็นะด้านล่างเลยนะเต็มที่เลยนะเอาดีๆนะ <laughs> เพื่อนๆจะได้ไปดูเดี๋ยวผมจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันเดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและสตรีมสำหรับวันนี้ผมไมค์ Dislike โฟตี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ หล่อที่หล่อที่ที่จะ หล่อที่หล่อที่
เฮ้ย โอ้พี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับนี
ที่จะ ที่จับเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
หล่อที่ น่าจะ
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อที่
หล่อเท่
ฉันหล่อที่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
หล่อที่
หล่อเท่
จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า